สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับข้อที่ สิบสอง นะคะ กับการแปลงเลขฐานนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นการแปลงเลขฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบหกนะคะ มันเริ่มกันเลย โดยการใช้ เลขค่าประจำหลักเลขฐานแปดให้เป็นเลขฐานสองก่อนนะคะ เอาเลขหน้าทศนิยมมาหาก่อนนะคะ ก็จะเป็น ก็จะได้เป็น เลขค่าประจำหลักฐานแปดก็คือหนึ่ง สอง สี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ค่ะ มันก็จะเป็น สี่ สอง เก้า ห้า โอเค ไว้ก่อนก็ได้ ศูนย์ สี่ แปด สอง อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นค่า อ่า จะเปลี่ยนเป็นเลขฐานสิบหกนะคะ โดยใช้เลขประจำหลัก ฐานสิบหกก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แปด นี้นะคะ สองให้เป็น สิบหก เนาะ หนึ่ง สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ คำตอบที่ได้มาก็คือ สี่ สอง เก้า ห้า ฐานสิบหกนะคะ ต่อมาเราก็จะหาเลข หลังทศนิยมนะคะ โดยการเอามา โดยการเอามาคูณนะคะ จะ โดยการเอามา เปลี่ยนเลขฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบก่อนนะคะ เริ่มเลย สาม สอง ฐานสิบนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสามสอง เท่ากับ สามคูณแปดยกกำลังลบหนึ่ง บวกด้วย สามคูณแปดยกกำลังลบสอง ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์หกสองห้า ฐานสิบนะคะ ต่อมาแล้วก็แปลงจากฐานสิบให้เป็นฐานสิบหกเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ จุด เอามาคูณนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุด สี่ศูนย์หกสองห้า คูณด้วย สิบหก ก็จะเป็นเท่ากับ หกจุดห้า เอามาก็เอาเลข ศูนย์จุดห้า คูณด้วย สิบหก ก็จะเท่ากับ แปด นะคะ ต่อมาก็เอาเลข ศูนย์ มาคูณ สิบหก เพราะไม่มีเลขหน้าทศนิยมแล้ว ก็จะได้เป็น ศูนย์ คำตอบของเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหก แปดศูนย์ นะคะ ฐาน สิบหก จากนั้นเราก็เอาเลข หน้าทศนิยมกับหลังทศนิยมมา บวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ สอง เก้า ห้า บวกด้วย ศูนย์จุดหกแปดศูนย์ ฐาน สิบหก ฐาน สิบหก เท่ากับ สี่ สอง สี่ สอง เก้า ห้า จุดหกแปด นะคะ อันนี้ศูนย์เราไม่เอามานะคะ เราไม่ไม่ต้องเขียนศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ สี่สองเก้าห้าจุดหกแปด ฐานสิบหกนะคะ จากการแปลงเลขฐานแปดนะคะ คือ สี่หนึ่งสองสองห้าจุดสามสอง นะคะ ให้เป็น เลขฐานสิบหกคือ สอง สี่สองเก้าห้าจุดหกแปด ฐานสิบหกค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ